เฮ้ย พี่เอากระดาษบ้าบออะไรมาแปะปืนผมวะ
อ๋ออันนี้เราจำลองว่าปืนเนี่ย
อ่ะ
มันไม่มีศูนย์ไงพี่
อ่ะ แล้วมันยิงได้เหรอพี่
ยิงได้พี่ แล้วก็ความแม่นยำถือว่าใช้ได้เลย
แล้ว แล้วมันจะเล็งยังไงเมื่อไม่มีศูนย์
อ่า เราเล็งผ่านสันสไลด์ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะครับ พี่ปืนบอกจะให้ผมยิงโดยไม่มีศูนย์
ครับ
และยิงเพจสี่นิ้วด้วยนะ
ใช่ใช่ยิงเพจเนี่ย แค่นี้เอง
อ่ะสี่นิ้ว
แล้วมันทำงานได้จริงด้วย
อ่ะมันมันเล็งยังไงสอนผมหน่อยพี่
วิธีเล็งก็คือ
อ่ะครับผมผมจับอ่ะพี่
อ่า
อ่ะ
เราเล็ง
กิน
สันด้านนี้
กินสองมือเลย
ลาบละหน้าไปเลย จนไปเจอ
กินได้ไงวะ
แผ่นเป้า
อ๋อจริงเหรอ
ข้างหน้านี้
เดี๋ยวผมขอลองจับกล้องได้ไหม
ใช่ อ่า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 
ถ้าผมจับคือพี่กำลังจะบอกว่า
อ่า
ให้ผมทำอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เนี่ยนี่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 อ่า
ใช้สันนี้ แล้ว แล้วเล็งที่เป้า
แล้วเล็งที่เป้า
มันจะโดนเหรอพี่
อ่า อันนี้โดนครับ
เล็งอย่างนี้นะ
ใช่เล็งอย่างเงี้ยเล็งอย่างเงี้ย ภาพมันจะออกมาอย่างเงี้ย
อ่านั้นลองเลย
อ่างั้นลองเลย
ห้านัดนะห้าเป้า
อ่ะ พี่เล็งตามภาพเมื่อกี้นะพี่
อ่ะเพื่อนเพื่อนๆสมาชิกมาดู
อ่ะ
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น
ครับ
และจงพิสูจน์ในสิ่งที่พูด
อ่ะ
มาดูกันบรรจุ ลองนะพี่ เฮ้ย โดนเว้ย อ่ะ โอเค
อันนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่
ไม่ขี้เล
ไม่ขี้เหร่นะครับ
จะบอกว่าห้าเป้าห้าเพจ ผมยิงโดนไปสาม
อ่า
ด้วยอะไรไม่รู้แต่มันใช้ได้
ใช้ได้ใช้สันสไลด์เลงเนี่ย
เมื่อ ยามมัน เมื่อยามมันไม่มีศูนย์
อ่ะ
เอะ
เอ๊ะพี่เต๋ออยากเห็นหน้าศาสดาคนที่ถ่ายทอดวิชาคาถานี้ไหม
ใครวะพี่
นี่หน้าเขาเป็นอย่างนี้พี่
อ๋ออ๋ออ๋อไหนไหนไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอยพี่พี่
ครับ
สูตรนี้ได้มายังไงวะพี่
อ้าวพี่ต๋อง พี่ต๋อง เล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเล็งผ่านสันเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ก็ใช้สันเนี่ย เส้นสันเนี่ยให้เต็มเป้าเลย มันก็จะโดนเอง
ทำได้ทุกปืนไหมพี่
ทำได้ทุกปืนครับ อ่ากระบอกแรกที่ผมทำคือหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดสี่ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ้าวจุดสี่ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เข้าพม่าแล้วศูนย์หน้าหาย ก็เลยเอาสันสไลด์เนี่ย
อ่าอ่า
ก็คือเล็งระนาบสไลด์นี่แหละ
ใช่ครับ
ใช้ระนาบสไลด์นี่แหละเล็งแล้วผลงานก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่พี่แก้สถานการณ์ได้ด้วย
ไม่ขี้เหร่นะ
พอใช้ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่โอ้โห
สวัสดีครับ
อ่า เนี่ยขอบคุณความรู้ดีๆจากพี่ต๋องนะครับ
จ้า
พัชชา
อาจ้า
พัชชา
อาชาด้วย